สวัสดีจ้ะวันนี้นะจ๊ะจะมาเลี้ยงมาริโมะ วิธีทำก็ง่ายมากๆอุปกรณ์มีดังนี้เปิดออกมา ที่เปิดนี่ อันนี้ก็คือของตกแต่งนะจ๊ะแล้วก็จะมาเทใส่นะ โอเคแค่นี้แหละแล้วก็อันต่อไปก็คือ มาริโมะนะก้อนสีเขียวใหญ่ๆเลย อันต่อไปก็คือกากเพชรกากเพชรก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมี5สีนะแล้วก็เราก็มาเริ่มทำกันเลยเย้ แล้วก่อนอื่นเราก็จะใส่ของตกแต่งลงไปก่อน เทลงไปเลย ชุบเราก็จะเทใส่ให้หมดไปเลยนะทุกคนเทไปให้หมดเลยนะจ๊ะ โอเคจ้าเสร็จแล้วนะจ๊ะเราก็ใส่มาริโมลงไปเดี๋ยวขอหามาริโมก่อนนะอยู่ไหน อ๋อนี่ไงเจอแล้วใส่เลย ปึ๊บแล้วก็ เขี่ยๆให้มันมีตรงกลางๆนิดนึงนะ โอเคนะจ๊ะต่อไปนะจ๊ะเราจะใส่น้ำนะจ๊ะขอตัดต่อโอเคเราก็จะเทน้ำลงไปเลยนะ ใส่ลงไปเลยใส่ให้เยอะๆเลยอ่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่จนมันมาริโมมันจมเลยนะจ๊ะจะได้ดูเหมือนมาริโมจริงๆนะจ๊ะ อันนี้ก็ทำเลี้ยงเองได้เลยนะจ๊ะ นี่เทใส่ให้เต็มไปเลยนะจ๊ะ เทเยอะๆเลยจ้า ต่อไปเราก็จะใส่กากเพชรกันนะ เริ่มด้วยสีชมพู แล้วก็เทลงไปเลย ค่อยๆเดี๋ยวมันหกนะเราไม่อยากเท เยอะเกินไป ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใส่อีกพอ สีต่อไปสีเหลือง ก็เทเลยนะ นี่นะจ๊ะมันก็จะออกมาเป็นสีสวยแบบนี้นะจ๊ะสีต่อไปก็เป็นสีเขียวนะบอกล่วงหน้าไปเลยนะจ๊ะ โอเคจ้า แล้วก็ต่อไปนะจ๊ะ ใส่กับเพชรสีเขียวเลย สีเขียวเป็นสีโปรดของเราอ๋อชอบสีเขียวนะ จริงๆไม่ได้ชอบสีเขียวแต่ชอบสีฟ้านะ ก็ต่อไปก็สีฟ้านะ นี่เราก็เทกันเลย เอ้ยไม่สีค่อยๆหยดนะ แบบหยดทีละนิดทีละหน่อยไม่ต้องหยดเยอะ เนาะ นี่ใส่นิดนึงจากนั้นก็สีขาวใส่สีขาวเทเลย โอเคสีขาวน่าจะต้องใส่เยอะนิดนึงนะ เอาอีกนิดนึงแล้วกัน พอโอเคพอ นี่ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็เขย่าเลยเช็ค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 เขย่าให้กากเพชรมันกระจายกันนะเขย่า นี่ ต่อไปก็จะทุบทุบทุบให้กากเพชรมันไปลงไปอยู่ข้างล่างนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ทุบให้มันลงไปเลยนะจ๊ะแล้วผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างนี้เลยจ้านี่นะจ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็จะได้มาริโมะไปเลี้ยงเองแล้วนะจ๊ะเป็นไงเก่งแม่ทำเองได้สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะก็เป็นปอมๆ หรือไม่ก็ของตกแต่งต่างๆนะจ๊ะแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยจ้าแค่นี้ก็จะได้มาริโมะมาเลี้ยงแล้วนะจ๊ะแล้วก็ สวยมาก ก็จะซูมให้ดูนิดนึงนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย